เป็นอะไรหรือเปล่า
ในตั้ม
เฮ้ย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 เป็นไม่เห็นเป็นไม่เห็นอะไรเลยเป็นไม่เห็นอะไรจริงๆ
เฮ้ยในตั้มในตั้ม ในตั้ม
เฮ้ย
ในตั้ม
เฮีย เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่า เฮียนี่กำลังจะสมกึ่งสมกักกับคุณนางเอ๋ยแล้วตื่นเต้นจนหัวใจวายอ่ะ
จะบ้าเหรอในเป็ดในตั้มเป็นลมเห็นไหมเนี่ยมาช่วยกันเร็ว ในตั้ม
คืออย่างนี้ครับคุณหมีบ้านหมีเรือน เฮียเนี่ยเขาคิดว่าพี่โอ๊ตเนี่ยดีกว่าเขาทุกอย่างเขาก็เลยอยากจะเปิดบริษัทเป็นของตัวเองเพื่อที่จะทำให้อนาคตของตัวเองเนี่ยดีขึ้นแต่ทีนี้เฮียเนี่ยเงินทุนไม่พอครับเขาก็เลยต้องทำงานหนักเป็นสองเท่าเพื่อที่จะกู้เงินจากธนาคารเนี่ยให้มันน้อยที่สุดไงครับ
เอาเหรอ
อ้าวอะไรครับ เป็ดคุยกับผีบ้านผีเรือนเขาอยู่ครับคุณเอ๋ย ที่เฮียเขาทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อคุณเอ๋ยเลยนะครับ เฮียเขาบอกกับเป็ดว่า เมื่อก่อนเนี่ยเฮียเขาทำงานเพื่อดูแลตัวเองแล้วก็พ่อแม่แต่ตอนนี้เนี่ยเขาอยากดูแลคุณเอิงเอยด้วย เขาก็เลยต้องทำตัวเองให้มันดีขึ้น เพื่อที่จะให้คุณเอิงเอยเนี่ยเลือกเขาไงครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชีต้าค่ะ
ตั้มครับ
จี โอ แอลค่ะ
จากเสือชะนีเก้งนะคะ สามารถรับชมซิทคอมเสือชะนีเก้งได้
ทุกวันศุกร์เวลา สามทุ่มสี่สิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด
และรับชมย้อนหลังได้ทาง iQIYI และเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม นะครับ แล้วเจอกันนะครับ
เย้
เสีย